ของเฌอแตมมันเป็นแบบ OMG มากอะ
ใช่ มันเป็น OMG
ถ้าเกิดมันเป็นแลทุกคน
แม่
เฌอแตมได้แล้ว
แม่
น้ำร้อนมันจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งถ้าเป็นน้ำเย็นมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อน
อะไรของเธอ
งงมาก
โหยน่าเล่นมากเลยอ่ะแม่ปูเป้
สิ่งนี้นะคะ Magic Mixie
เปิดกันเลยค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นของน้องไม้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นของเฌอแตม
จะเปิดของใครก่อนดี
เออ
เปิดของใครอะอยากเปิดของใครก่อนให้เด็กตัดสิน 1 2 3
ของเฌอแตมค่ะ
โอเค Magic Mixie นะ เป็นน้องตุ๊กตาตัวเล็กๆอะที่อยู่ในหม้อ เราเคยเล่นอันที่เป็นหม้อใหญ่ๆใช่ไหมที่แบบ
ใช่
เสกออกมาให้แบบเป็นตุ๊กตาออกมาอันนี้
อ๋อตัวนี้เหรอ
นี่ตัวนี้
ออกมาจากหม้อใหญ่
อ๋อ
แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบตัวเล็กค่ะแต่มันจะทำแบบอะไรได้หลายอย่าง
นี่ค่ะ
เช่นอันตัวนี้ใช่ไหมคะ นี่ข้างหลังก็จะบอกว่าทำอะไรได้ นี่ฮาร์ลี่นะคะ ก็จะเปิดปีกออกมาได้ ส่วนแกสซี่นะคะ มันจะเป็นสเปลสเตอร์ส่วนมาว่าก็จะเป็นมาวิชอะไรนะ <laughs> วานิเชอร์
บอนิเชอร์
ส่วนตัวนี้เราจะต้องมาเปิดเองค่ะ
แบบสุ่ม้
ของน้องไม เขาจะมี3ตัวมาให้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวสุ่มว่าจะได้ตัวไหน ส่วนเฌอแตมก็จะมีน้องหม้อเล็กอันนี้ไง
เป็นหม้อปีศาจนั่นเอง
เปิดเลยค่ะ
โอ๊ยปีศาจอะไรเขา
ไม่ใช่
โอ้เปิดเลยนะคะ
เป็น เอาเลยค่ะ
เฌอแตมแต่ก่อนที่เธอจะถูอะ
เปิดแล้ว
แต่ก่อนที่เธอจะถูข้างบนเนี้ย เธอ จะต้อง
Make a wish
make a wish ไม่ใช่ เธอจะต้องท่องคาถามันด้วยนะ
โอ้มันเกิดกว่ามันเกิดกว่า
ก่อยอะไรล่ะ
<laughs> ไม่ใช่มันต้องท่องว่า
เอามาอ่านวิธีนี่ไงวิธี
ไม่ฉันอ่านแล้ว
ว้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งตื่นเต้นอย่าเพิ่ง
อย่า เชียร์แต่ยังไม่เห็นฉัน
เอา
ตื่นเต้น
ยังไม่เห็น
ฝาไปขออ่านนี้ก่อน
หลับตา
Magic Mixie Mixing Collector
เดี๋ยวค่ะ ไม
นะคะ
่ กดฝาไว้แน่นๆก่อน
เขาบอกว่านี่ไงเขาให้
ไม่ค่ะดีแม่มันไม่
มันอยู่ดีๆมันมาเลยอ่ะ เนี่ยมันบอกมาเลย
เฮ้ยไหนขอ
เอาเหรอเขาบอกเลยเห
ดูหน่อย
สี
รอ
ไหนบอกแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าให้เอานิ้วโป้งอะถู
มันก็เห็นแล้วนี่
ตรงนี้
อ๋อ
คอมมอนอันนี้เป็นคอมมอน
ไหน
อ๋อถ้าเป็นรูปพระจันทร์จะเป็นคอมมอนเมื่อกี้มันปิดตรงนี้อยู่ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ใช
เปิดมาถ้าเห็นตรงนี้ว่า
่
อ๋อตัวนี้เป็นพระจันทร์
เป็นพระจันทร์ก็บอกเป็นตัว
ทำไมอยู่ดีๆมันเปิดเลยอ่ะ
ปกติแล้วเราต้องถูก่อน
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งมันต้องถูกก่อน
ใช่ไหมเราถึงจะเป็นพระจันทร์ใช่ไหม
แต่ว่า
เออ
อันนี้มันอาจจะมีอะไร error
เออ
เดี๋ยวเราต้องมาดูหม้อนี้ว่าเป็นไงเพราะว่าหม้อนี้
วันนี้มัน error แล้ว
งงมาก งงมากเลยค่ะสอง
เปิด
โอเคไปท่องคาถาก่อน
สาว
Magic Ass Mix Ass
Magic Ass Mix Ass โอ้มันเล็กก่อยมันเล็กก่อยอยากกินส้มตำเพียง
เปี้ยง
อยากกินส้มตำ
ไปเปิด
คาถา
เปิดเลย
เลย
อะไร
นะคะ
อ่ะ ฟิวเอ้า
เอ้า
อ้าว
สีชมพูสีชมพู
อะไรอ่ะ
อ่ะ
เอ้ย
มาดูว่าเขามีแบบไหนบ้างแล้วว่าตัวไหนจะเป็นตัวแรตัวไหนจะเป็นแบบธรรมดา
อ๋อ
เปิดเลยเปิดเลย
อย่าเพิ่งดูโอเคค่ะนี่คือสิ่งที่
โอ้ตัวนี้ให้ตัวเดียวอัน
คาถามาแล้ว
โห
นี้อ่ะคาถา
คาถาสวยมาก
คาถาเหมือนตัวนี้เลย
อ่า
ถึงจะได้ตัวเดียวกัน
ใช่ไหม
ตัวใสๆตัวเดียวกันป่ะ
คนละตัวค่ะแต่เป็นแบบ Vanisher แน่
นั่น
กระต่ายค่ะ
เลย
Vanisher คืออะไรอะคะ
ไหน
Vanisher คือมันจะต้องน่า จะต้องไปหยดน้ำอะค่ะเพราะอันนี้มันจะเป็นแบบบีบน้ำได้เดี๋ยวเราไปลองทดลองกันค่ะ
อ๋อ เออ
อายุทุกคนเอาหม้อไปใส่น้ำมาแล้วมันต้องน้ำเย็นหรือเปล่า
อ๋อ ไอเดียดี
กรีตัวเอ้ยฉันอยากได้ตัวเนี้ย
ซื้อไปซื้อสิไปซื้ออีกสนุกดี
ไหน
เนี่ยอยากได้ตัวนี้มันเลย
สนุกมากเฌอแตม
ฮะ
ของเฌอแตมมันเป็นแบบ OMG มากอะ
ใช่มันเป็น OMG
ถ้าเกิดมันเป็น น้ำร้อนมันจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งถ้าเป็นน้ำเย็นมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
จริงเหรอ
นี่ค่ะถ้าเป็นน้ำร้อนจะเป็นอีกสีหนึ่งถ้าเป็นน้ำเย็นจะเป็นอีกสี
งั้น
เอ้านางอยู่ไหนในนี้ฉันหาเธอไม่เจอ
หนึ่ง
แล้วตรงนี้คืออะไรตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามีจุดเขาให้ดูอะไรสี่จุดตรงเนี้ย
อ๋ออันนี้คือน่าจะให้มันแบบ ไม่รู้ดิ
นี่แป๊บนึงดูก่อนคือฉันหาตัวของฉันไม่เจอ
Spellster
นี่
ไหนตัวไหน
ไม่ใช่ ใช่ตัวนี้ปะจาวนี่ มีอีกหน้าหนึ่ง
แต่
เธอดูกี่หน้าแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้ปะตัวนี้นา
อ๋อ
นี่เฌอแตมได้นะบายปะ
เบียน
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ฮะ
ฮะ
มันคือ error จริงๆเพราะ
ทำไม
ฮะ
ว่าตัวเนี้ยค่ะทุกคนในอันเนี้ยมันเขียนว่านาบีนะแป๊บหนึ่งขอนิ้วนะปะ
เออ เออ
มันบอกว่านาบีนะคะคือตัวนี้นะมันเป็น
เออ
rare ทุกคน
แม่
เฌอแตมได้ rare
แม่
เฮ้ยรู้แล้วมันต้องถูก่อนหรือเปล่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปเป็นแรก็ได้
ไม่ใช่ปะ เออ ไม่ใช่ ใช่เหรอ
หรือว่า
Show yourself
Show yourself จริงๆมันต้องถูก่อน
ถูไปแล้วไงมันก็ไม่มา
ถูไม่พอ
แม่ปูเป้เอามือแบบถูเต็มที่เลยนะคะ
มันต้องเป็นรูปอะไรคะมันถึงจะแลมงกุฎเหรอ
มันต้องเป็นดาวอะค่ะ
คือตอนเนี้ยตุ๊กตาเราเป็นตัวแลเหรอ
ใช่ค่ะเป็นแล
แต่อีสัญลักษณ์นี้ไม่แลเรากำลังจะขุดสัญลักษณ์นี้ให้แลให้ได้
ใช่
อะไรคือ vanisher
ไม่คือความคิดหนูนะคะก็คือไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันอาจจะแบบ error หรือ
เออ
แป๊บนึงนะ
เปล่า
เออ
คะจะขอโทรศัพท์หน่อยฉันอยากเสิร์ชว่า vanisher แปลว่าอะไร
อ๋อ Vanisher ก็คือคนที่มันหายตัวได้เพราะว่าเราใส่แบบเนี้ยปึ๊บแล้วมันก็หายตัวไปอีกตัวหนึ่ง
นี่ นี่
โอ้นี่เกิดการทะเลาะกันอย่างวุ่นวายเลยนะครับตอนนี้
ตัวของฉันทำหาย
โอ้ยฟังก่อนทุกคนมันจะมีอยู่ประมาณ5แบบค่ะ
นี่ เออ
ใช่ไหมมันมี5ตัว5ประเภทประเภทแรกอะ
อืม
อ๋อ
morphling เหรอ
ไหน
morphling เขาจะมีก้นยื่นออกมาได้
ฮะ
Morphing
ไม่ใช่ปะ
morphling
ใช่ใช่
อ๋อเขาจะมีก้น
จริงๆจากยืน
จริง
ยื่น
อย่างนี้เขากลายเป็นอย่างนี้
จะเป็นแบบนี้อันนี้คือ Enchanter ตาจะเปลี่ยนสี
เหมือนกลายเป็นม้า
อ่ะ Enchanter ตาเปลี่ยนสี
อืม
Flyers
ก็คือปีกกระดกออกมา
ปีกจะออกมา อันนี้ Spellster ถ้าเกิดปิดไฟมันจะเรือง
อืม
เรืองแสงแล้วก็
แส ง Vanisher อันนี้ที่เฌอแตมได้
คือตัวนี้คือน้ำร้อนน้ำเย็นจริงเหรอจะจำได้ตัวนี้รู้ได้ไงว่าเป็นตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
นาบีนเป็น Vanisher
ไหนป้าดูสิ
นี่ค่ะมันเขียนว่า Vanishers
เฮ้ย ถูไปค่ะ น้องไม้ถูถูจนกว่าจะเป็นดาว
เอาเฮ้ย เข้มถู
หนูว่านิ้วหนูคงถลอกก่อนละค่ะ
มันต้องเป็นจนกว่าจะเป็นดาวนะ
ทุกคนเฌอแตมได้แหละอันนี้คือแบบหนู OMG มากเพราะว่าสิทธิ์ที่จะได้แหละน้อยมาก
ไม่มันไม่ได้น้อย ดูนี่นะคะ
เฌอแต
มันมีอยู่ถึง
ม
Ultra Rare และ Limited Edition ที่จำได้อันสองค่ะมัน
ไม่เฌอแตมอาจจะได้นิต้าก็ได้
เฌอแต ม
นี่นิต้านี่ไงตัวเนี้ยเป็น common เห็น
จริงด้วย
แล้วมันจะดูได้ไง
ไหม
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
เดี๋ยวมันต้องให้มันเปลี่ยนสี
นิต้าเป็นอะไร Vanisher เออจริงเดี๋ยวฉันได้ตัว
วานิเชอร์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน
เดี๋ยวก่อน อะไรของเธอ
งงมาก คือมันมีนาบีนกับนิต้าสองตัว
นี่
เออ
นี้เราต้องไปแช่น้ำถึงเราจะรู้ว่ามันคือตัว
เออ
อ่ะนั่นมันก็ต้องเป็น
ไหน
อ๋อ
บานิต้าแหละฉันนำหยุดถูละ
เอาไปเอาน้ำมา
ไปเอาน้ำมาเดี๋ยวเรามาวัดดวงกันเฌอแตมว่าของเฌอแตมได้ rare หรือ common
Come on
ของฉันคิดว่าเฌอแตมได้ rare
คนละตัวกันใช่ไหมสองตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวเดียวกันใช่
อือฮึ
ใช่ค่ะตัวนี้เหมือนจะเป็นมีเขาตัวนี้มันไม่มีเขา
ไหม อ๋อเขาคนละสีอืม
ตัวนี้มันเป็นแบบบีบๆได้ด้วยนะนี่นุ่มมากเป็นยาง
ซิลิโคนค่ะ
อืม อืม
5 บวก
สำหรับเด็กอายุ5 ขวบขึ้นไป นะครับนี่กี่ขวบแล้วครับ
เห็นไหมคะ
10 ค่ะ
อย่าถามนะคะว่า glitter ทำไมมันถึงมีเยอะ10 ค่ะ
กี่ขวบครับ ทำไมครับ
exclusive glitter
อ๋อ
เพราะว่าเฌอแตมอะค่ะเขาอยากแบบแต่งมาเพื่อนี้โดยเฉพาะก็เลยมี glitter เต็มไปหมดเลยแล้วตัวนี้ก็
อ๋อ
glitter ตัวเฌอแตม
เออ
ไม่มีอ่ะ
ตัวเฌอแตมไม่มี glitter แต่ว่าตัวพวกนี้มี glitter ข้างหลังก็มี glitter เซตเนี้ยค่ะมันจะเป็นแบบมี glitter นะคะเฌอแต
อันไหนน้ำร้อน โอเคนี่น้ำเย็น
มจะจุ่มน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเราจะช่วยกันนะคะปะ
จำโอ้โห เย็นแบบแท้จริงค่ะ
ไม่ต้องลองจุ่มร้อนนะจ๊ะร้อนจริง
ไหนอะ
โอ้
<laughs>
เปลี่ยนสีไหมอะ
เป็นสีอะไร
สีม่วง ก็เป็นตัวนี้
นี่นี่ นี่ไงจุ่มเลย
จุ่มเลย
จริงด้วยแม่
ม่วง
อ๋อนี่ไงก็จุ่มน้ำแล้วเขาเปลี่ยนสี
ได้ common
เดี๋ยวก้นเขาจะเป็นน้ำร้อน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่
หัวม่วงเลยหนาว
แบบ น้ำร้อนคือสีอะไรอ่ะ
นี่น้ำร้อนตัว เป็นน้ำร้อน
ชมพูปะ
ไม่มีสีอ่ะ
สีอะไร
อ๋อ คือถ้าร้อนก็ไม่มีสีป้า
เกิดมี
ถ้าเป็นเย็นก็เป็นสีม่วง
อ๋อ
อ๋อ เอาเย็นทั้งตัวเลยค่ะหนูชอบสีม่วงเอาขึ้นมาเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้
โอ้โห
หนาวหนาวหนาว
หนาวก็ไปร้อนปุ้ม
โอเคนะคะเฌอแตมได้
<laughs>
เออ
เฌอแตมได้ตัวนิต้าที่เป็น common
โหทะเลาะกันตั้งนาน
ต่อไปของน้องไม้ได้แล้ว
นี่ของหนูจะได้แบบนี้มาก่อนแล้วก็
มีอะไรครับสติกเกอร์
มีหม้อซึ่งหม้อเราจะเปิดอันสุดท้ายนะคะทุกคนตัวแรกก่อนนะคะตัวนี้มา
หม้อเหมือนกัน
อืม
ขอเปิดเองอันนี้นะคะคือตัว flyer ก็คือมันจะมีปีกออกมาต้องจุ่มข้างบนหัวนี่มีปีกออกมาแล้วทุกคน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้ว
เอาไหม
สอง
อันนี้
สาม
อ๋อ
นี่มันจะมีปีกออกมา
เฮ้ยเจ๋ง
เจ๋งเนาะ
อ่ะมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ
นี่
ตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนสีนะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นวานิชไปแล้วค่ะ 1 2 3
ในของเฌอแตม ตัวนี้จะลงน้ำเย็นนะ ตึงดึง
สีเหลือง
เป็นสีเหลือง
พรายาค่ะ common
อ๋อเป็นสี เหลือง
ชื่อมาว่าเป็น
สี
common นะคะเหมือนเซตนี้นะคะมันจะเป็น
น่ารัก
common แล้วส่วนตัวนี้ค่ะเราจะต้องหาเองว่ามันคือตัวอะไร
ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็น
อืม
common หรอก
ใช่เนาะมันน่าจะเป็นตัวแบบรอดอย่าง
อืม
ใช่
นี้
ultra rare
ตัวนี้มันมี
นี่ทุกคนมาถึงตัวที่เราจะต้องปิดไฟแล้วค่ะ
อ่า
อุ๊ยเร็ว
โอ้โห
เฮ้ยทุกคน มันเรืองแสงจริงอะตัวนี้ก็เรือง
อ๋อมันเรืองแสงมันเรือง
อยากได้
แสง
แสง
ตัวเนี้ย
แล้วคาถาเขามีไปทำอะไร
ดาบอย
เฮ้ยเฌอแตมเอามาก่อน
แต่
<laughs>
คาถาเขาไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร ถ้าแบบจุ่มๆเล่นมันก็เรืองแสงได้นะคะ
คาถาเขาก็เรืองแสงเหรอ อ่าโอเค
เคเบิลใช้ได้แล้วทีนี้นะคะ
อ่า ตัวสุดท้ายในหม้อ
นี่นะคะเข็มก็จะรับอันนี้ไปด้วยตอนนี้เขากำลังรับ
นี่ก็คืออันที่เราเคยรีวิวใช่ไหม
มันรับไม่ได้ค่ะฝัน
ใช่ค่ะ
เออ
โอเคค่ะเราจะมาเปิดตัวนี้กันค่ะ
เปิดเลย
ค่อยๆเปิดนะ
อ๋อนี่ฝาใหญ่
เปิดเลย
แต่ก่อนที่เราจะเปิดนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้ถูกต้องนะครับ
เปิดเลย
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 วันนี้แม่พาน้องไม้กับเฌอแตมไปซื้อของเล่นกันนะคือให้เลือกกันทั้งคู่ซึ่งน้องไม้เลือกเซตนี้แม่อยากให้เฌอแตมเลือกอันนี้มากเลยอะแต่เฌอแตมไปเลือกอย่างอื่นเฌอแตมเลือกหม้อเล็ก
ตื่นเต้นโอ้
มาแกะเอง
หนูอยากได้ limited edition
อยากได้แล เอา limited เหรอเอาแล้วนะเปิดแล้วนะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไปเลย
เป็นไร
ดาว
ดาวได้
ดาวแล
ดาว
เลย
จริงดิได้แลเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใช่
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ดาวคือเล
ถูเลยถูเลย
ถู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 
อ้าวถูทำไมอ่ะมันก็มาแล้วนี่
เห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูจะท่องคาถานะคะ Magic Us Mix Us เปียงโอเคเรามาแกะกัน
โอ้โหมี sound effect
ใส่ sound effect
แกะแล้วนะคะ
ตื้อดือ
พังพัง
เอ้า
นี่ทุกคนเราก็ได้คู่มือเหมือนของเฌอแตมเลยนะคะแล้วเราก็ได้ instruction เหมือนของเฌอแตมทีนี้นะคะเราจะต้องมาดู
คาถาล่ะคาถาอยู่ไหน
คาถา
มีไหม
ฮะ
ไม่มี
ไม่มันต้องอยู่มันต้องอยู่
อยู่ในนี้
อ๋อ
ในนั้น
นี่ได้แล้วค่ะทุกคน1 2 3
อะไรอะไรคิดอะไรกัน
อยู่ดีๆตาเป็นเปลวมันออกมาเลย
ว้ายตัวอะไรเนี่ย
คาถาไม่มี
อ๋อไม่มีคาถาเหรอ
แป๊บนึง
ก็ตัวนี้อาจจะไม่มีคาถาไงดูคู่มือสิ
ดูขึ้นมาก่อน
หรือคู่นี้ไม่ต้องใช้คาถา
เหรอ
เดี๋ยวฉันคิดว่ามันเป็นตัวนี้เห็นไหม
อ๋อเมื่อกี้ตาแป่นแป๊วแล้วทำยังไงมันถึงตาแป๋วแป๋วแล้ววะ
<gasps> จริงด้วยมันเป็นตัวนี้
เดี๋ยวก่อนมันต้องมีคาถาค่ะ
น้องไมค์เขาแต่งตัวเหมือนน้องไมค์วันนี้เลยอะ
นี่ดูนี่นะคะเนี่ยค่ะมันเป็นตัวหายากเห็นไหม
เออ
แล้วเขาไม่มีคาถาเหรอไหนเขาดูดิ
ควรจะมีคาถา
อ๋อนี่ไงตาเขาอย่างนี้แล้วไงต่อ
คาถาหายหรือเปล่า
จริงๆทำไมไม่ คาถา
อ๋อพออย่างนั้นแล้วเขาเปลี่ยนตาได้เออทำไมเขาไม่มีคาถามาให้อ่ะ
อยากได้ตัวเนี้ย
น้องไม้ลองดูใต้เก้าอี้สีมีตกเปล่า
ไม่มีหรอกเพราะว่า
เมื่อกี้เราแกะมามันก็ไม่มี
ใช่เพราะว่าคาถาเขาก็มาสามอัน
อ่ะเอาอย่างนี้ไหม ดูนี่นะคะทุกคน
เออเขาเปลี่ยนลูกตาได้
หรือว่าเราจะต้องใช้คาถา
คาถาด้วยกันปะ
ด้วยกันคือตัวนี้มันก็น่าจะใช้กับตัวนี้
อยากได้อ่ะทำไมได้ตัวสวยแต่ฉันได้ตัวแบบเนี้ย
ตอนซื้อ
สวย
นี่มันจะใช้แรงแม่เหล็กนะคะแบบนี้แล้วเราก็จะดูแบบนี้แล้วมันก็จะเปลี่ยนตาเอง
ไหนขอป้าดูหน่อยสิ
เออ ถ้าถามพ่อนะพ่อชอบตัวไหนที่สุดนะพ่อชอบตัวนี้ พ่อชอบตัวมีปีก
เราขอตัว
กดแล้วปีกออก
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ขอต้องขอดู
เฌอแตมชอบตัวไหน
เอ้าหายอยู่ไหนฉันชอบตัวนั้นค่ะ
เปลี่ยนลูกตาเหรอ
ตัวนี้เหรอตัวนี้ ตัวเนี้ยตอนเปลี่ยนเป็นตานี้มันน่ารักแต่ตอนเป็นตานี้มันแบบ
น่ากลัวไปหน่อย
มันน่ากลัว
มันเป็นแบบตัวอะไร
มันเป็นเหมือน
แต่เหมาะกับน้องไม้นะใส่แต่งตัวออกมาเหมือนกัน
ใช่
<laughs> ดูดิ
ใช่ดูอารมณ์เหมือนมันเป็นมังกรสีชมพูแม่ชอบ
อยากขอดูหน่อยค่ะ
เออ
ตัวนี้ที่สุดเพราะว่าตัวเนี้ยชื่อแชมเปญเป็น
เออ
ไม่เอา
กระต่ายของแม่
หวัดดีมาเป็นเพื่อนกันนะได้สิฉันรักเธอ
แล้วน้องไม้ชอบตัวไหน
หนูชอบตัวเหลืองแสง
เอาจริง
เอาเหรอ
ไม่ชอบตัวนี้
ตัวนั้นก็ชอบนะแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันชอบตัวนี้กับตัวเหลืองแสงมากกว่าเพราะมันทำอะไรอะ
นั่นก็ขอ
น้องๆดูแล้วชอบตัวไหนที่สุดคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเราถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้พวกเราทุกคนไปกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ